พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นความรักและความจริง เป็นผู้ให้ชีวิตและปกป้องชีวิต ท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ จิตใจของลูกเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนมองไม่เห็นว่าจะต้องเดินต่อไปอย่างไร พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระองค์ได้ตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ลูกรู้ว่า โดยพระองค์จิตวิญญาณของลูกได้รับความรอดแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ลูกเป็นไทแล้ว เพราะพระองค์มีชัยชนะเหนือความตาย ลูกขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นโล่ป้องกันชีวิต ขอความรักของพระองค์ห่อหุ้ม ปลอบโยนจิตใจที่หวาดกลัวของลูก ลูกขอเชื่อมั่นว่าชีวิตและความปลอดภัยอยู่ในพระองค์แล้ว ลูกจะมีชีวิตที่เป็นพร และสำแดงความห่วงใยของพระองค์แก่ผู้อื่นต่อไป ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน